เบื้องหลังพระปิดตาเนี่ยท่านเคยเป็นพระที่มีรูปร่างที่งดงามหล่อเหลาถึงกับขนาดที่ว่าเคยมีผู้ชายเนี่ยอยากจะได้ไปเป็นภรรยา
ก็คือเป็นพระเถระองค์หนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงในยุคพุทธกาลชื่อว่าพระมหากัจจายนะ เป็นพระที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็เมื่อก่อนหล่ออย่างที่เล่าแหละแล้วก็กลายเป็นรูปร่างอ้วนท้วมไปเลยซึ่งถอดแบบมาสร้างเป็นพระปิดตาเป็นพระเครื่องที่เรียกว่ายอดนิยมมากๆในประเทศไทยที่เอาพระมหากัจจายนะมาสร้างเป็นพระปิดตาเนี่ยเพราะอิงมาจากตำนาน ว่าท่านเคยแสดงอิทธิฤทธิ์ แสดงอิทธิฤทธิ์ปิดตาก็คือท่านนั่งเนี่ยแล้วเอามือปิดตา ซึ่งตาคือสัญลักษณ์แห่งทวาร ปิดกั้นทวารเอาไว้จากอาสวะกิเลสทั้งหลายโดยการปิดตาเนี่ยเป็นการสื่อสัญญาว่าปิดทวารใช่ไหมไม่รับไม่รู้ แต่เป็นการสะท้อนว่าไม่ได้ปิดแค่ตาอย่างเดียว คือการปิดทวารทั้งเก้า ก็คือในร่างกายมนุษย์มีทวารเก้าทางตาสอง หูสองจมูกสองปากหนึ่ง ที่ขับถ่ายด้านหน้าและด้านหลัง การปิดตาคือการปิดทวารทั้งเก้า หมายถึงการสงบเงียบจากความวุ่นวายใดๆและกิเลสยั่วยวนทั้งปวงมันสอดคล้องกับประวัติพระมหากัจจายนะที่เจอแต่เรื่องวุ่นวายเหลือเกิน ถูกเอามาสร้างเป็นพระเครื่องก็อย่างที่เรา เห็นกันพระปิดตามีพุทธคุณรอบด้านทั้งด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์แคล้วคลาดและด้านโชคลาภ